บ่าวหนอมสิซื้อขนมมาขายเนาะทุกคน ออกมาเบิ่งขนมสิกลับบ้านเนาะ เดี๋ยวซื้อขนมก่อน นี่เนาะ สิเอาไป บ้านเนี่ยเนาะทุกคนเดี๋ยวสิไปแบ่งอยู่บ้าน แปดสิบบาทราคาตามป้ายแม่นบ่ครับ ราคาตามป้ายเนาะทุกคนนี่เก้าสิบบาทโอ้ ตัวนี้ ตัวนี้ยังเป็นแป้ง ตัวนี้สามร้อย หกร้อย ห้าบาท เดี๋ยวบ่าวหนอมสิเอาตัวนี้เนาะทุกคนแปดสิบบาท แปดสิบบาท เก้าสิบ เก้าสิบบาท ตัวนี้เก้าสิบบาท ตัวนี้เก้าสิบบาทนะ เก้าสิบ แป๊บหนึ่ง ขนมหลายแห้งดีเนาะทุกคน เบิ่งดิ ตัวนี้หกสิบบาทป่ะ จดนะ จดราคาลงนี่ให้ในเด้อเพราะว่ายังสิไปแบ่งขายอยู่บ้าน ปีโป้สามสิบบาท เดี๋ยวสิไปไล่เป็นเงินกีบเนาะทุกคน เด้ ทงละร้อยตัวนี้ ทงละร้อย ขนมถัง ถังใหญ่เลยอู้ ขายจะได้เด้ บ่เห็นราคาถังใหญ่ สี่สิบบ่นี่เก้าสิบ เก้าสิบบ่นี่ หลายเนาะ ห้าสิบ ห้าสิบบาท ร้อยสามสิบ ร้อยห้าสิบ ร้อยแปดสิบ สิบร้อยแปดสิบ สิบตกเท่าไหร่วะ เกือบแสนหนึ่ง หลาย
ทางเลย เรียนทางเลย
ตัวนี้ทงละร้อยทุกคน ทงละร้อย อืม เป็นทางลาย ทางสี่ร้อย ทางละสี่ร้อยพอได้นี่ เนาะ ตัวนี้ทางสี่ร้อย มีแต่ทางใหญ่ คือสิเอาแต่สองอันเนาะทุกคน ตัวนี้มัน ละร้อย ถุงใหญ่ หกสิบบาท ตัวนี้ทางเท่าไหร่
กล่องละหนึ่งร้อย
หนึ่งร้อย
สามกล่องได้กล่องละเก้าสิบห้าบาท
หนึ่งร้อย เอาซับซีนี่บ่
ลองเบิ่ง
ลองเบิ่ง
ไม่เดียวอันนี้ ลองสิบ
หนึ่งร้อย เอาซับซีเนาะทุกคน นี่ ขายดีเลยตัวนี้ขายกองหนึ่งร้อย
เอ๊ะลองเบิ่งสักลองอันนี้
นี่เขาใส่ผม หาผัก เอาได้อยู่ ได้อยู่ตัวนี้หาสิได้
เดี๋ยวอันนี้จะลอง
เขียนราคาใส่น้ำ
อันนี้เอาจะสามโหลหรือเอาแค่สองโหลถ้าสามโหลได้โหลละเก้าสิบห้า
ถ้าเอาสาม
เอาอีกโหลหนึ่ง เอาอีกโหลหนึ่งโหลละเก้าสิบห้า
โลละเก้าสิบห้า ซับสี่ ได้เก้าสิบห้าคันเอาอีก ลายเนาะ ได้สิ ซื้อไปขายต่อคือสิได้เนาะทุกคนจริงๆ ขนมปี๊บเนาะอยู่ทางเขาหมู่บ้านเลย กล่องใหญ่ก็ลายเนาะทุกคนบางที เหาะนี่ดีกว่า ครับผม ห้าสิบบาท
งานทดลอง
ทดลอง
เป็น เป็นร้านทำเอง น่าจะทำขนมเอง เขามาเก็บปี๊บไป
เขาแบ่งเนาะ
เขาเอาปี๊บมา เอาปี๊บไปใส่คืน ขอบคุณครับได้ไปได้ไป ได้ไปแล้วได้มาด้วยนะ
ออกมาซื้อขนมเนาะทุกคน สีลองเอาไปขายเบิ่งเนาะทุกคนก็สิกลับบ้านมื้อนี้แหละเนาะทุกคนก็มาซื้อ อันนี้ใส่ เครื่องเสื้อผ้าเนาะของฝากของ ฝาก จาก เอฟ ซี ของแม่สายป่านนั่นแหละเนาะทุกคนแล้วก็ ของบ่าวหนอมนำเนาะ สิจองจองอันนั้นไว้จองตั๋วไว้เนาะ ขึ้นรถ กรุงเทพปากเซเนาะทุกคน สองทุ่มบ่ แม่นบ่ สองทุ่มเนาะ ได้ขนมทุกคน เป็นธงเลยก็เป็น เป็นกล่องเลย กล่องใหญ่สี่ร้อยห้าสิบ ใหญ่แฮงอีหลีแหละ คือสิเอาเมือยาก
ของใหญ่นั่นกล่องห้ากิโล
คือสิเอาเมือยาก
ถ้าเป็นกล่องเล็กจะเป็นกล่องหนึ่งจุดห้ากิโลกิโล กล่องใหญ่มันเป็นตัวห้ากิโล สี่ร้อย
ร้อยหนึ่งก็ตก หกสิบห้าพันกีบ กำไรน่าจะได้อยู่ตัวนี้ก็เป็นท่อนขายดีด้วย เด็กมันชอบกิน บ่าวหนอมเอาซับสีเนาะทุกคนสองกล่อง ที่สามกล่องมันลดราคาให้เขาลดราคาให้เนาะทุกคน เก้าสิบห้าพันกีบ เฮ้ยเก้าเก้าสิบห้าบาท จากร้อยลดเก้าสิบห้าบาทถ้าเอาสามกล่องเนาะ เด้ขนมมานี่ ขายดีแล้วนี่นี่คอยสิ ตกอยู่หกสิบห้าพัน ตัวนี้ เป็นเงินดาวเนาะ
เมื่ออากามักอาตีก็ตบมือใส่เราได้นี่
ดูดิ <laughs> นี่ทุกคน โดดเอาสามกล่องเพิ่นโดดให้เก้าสิบห้า บาทเนาะ
นี่ตัวซื้อ
บ่าวน้อมกะสิไปขายนี่เนาะสี่อันเนาะทุกคนที่ว่าบ่าวน้อมไปซื้อเขานะ
จุดทดลองยังวะ
นี่หนึ่งสองสามสี่
ไอ้ตัวซื้อมากินในคุกกี้
ห้าอันเนาะนี่
แค่นี้นะ
มันเป็นท่อนะทุกคนเป็นดอดนี่
ไอ้ซื้อมากิน
บ่าวน้อมก็สิแบ่งหาอันต่อหาหาพันกีบหาพันกีบเฮาสิได้เบิ่งได้นี่มันสิได้บ่เนาะทุกคน
ด้านมันไง ห่วยฮะ
ผลทดสอบ
เทียเทีย
แต่น่าเอาไปขายแบบว่าขายหยุกนะทุกคนแบบ ถ้าเอาไปขายส่งคือสิได้เพราะว่า
ไม่ให้
มันเป็นร้านขนมนี่โดยตรงเนาะแบบ
อืมแซ่บโฆษณา
ขายส่งนะทุกคนนี่เด้ เด้บ่าวหนอมก็บอกเพิ่นเขียนราคาไว้เนาะจังหน่อยบ่าวหนอมจำบ่ได้บัดไปแหวงมันสิบ่ฮู้ทุนบ่ฮู้กำไรเฮาเนาะนี่เด้บอกเพิ่นบ่าวหนอมบอกเพิ่นแบ่งอันนี้ให้
กล่องอร่อย
จดราคาใส่เนาะตัวนี้ก็สิ
ราคาสามกล่อง
แซ่บกว่าตัวนี้แหละเนาะจังว่าเก้าสิบ
ไม่เออมาไปกิน
นี่
ไม่เห็นแล้วไปกิน
นี่
ได้บ่แม่ ต้องอร่อยบ่
แซ่บบ่ แต่ว่าถ้ามันถือน้ำหน่อยหนึ่งเปื่อยเนาะตัวนี้มันจะเปื่อยตัวนี้กล่องราคาอันเดียวกันเนาะ
ยินเสียงหมูกินอยู่บ่
อันนั้นคือกันอันนั้นกันกันถูกล่มไหมกันบ่บ่ปิดปากไว้
ตัวนี้
ถือไปกินอันนี้เอาไปขายบ่
ไม่ใช่เงียบนี่ครับ อันนี้ก็แซ่บนะเอาไปลองขายเบิ่ง
ถึกแดดมันสิบ่เนาะโคบ่มันสิ
บ่บ่เป็น
นี่เป็นยัง
บ่บ่เป็นหยัง
คู
ผมคุกกี้
ต้องแพ็กใส่ถุงดีๆ
มันลูกนับเลยปะ ลูกเรือ
นี่เด้คือสิได้อยู่ตัวนี้ได้ได้
มันยังบ่กิน
แล้วก็สิเป็นตีเป็นเงินลาวแล้วบัดนี้ ราคาเก้าสิบบาทกับแปดสิบบาทนี่ก็ร้อยบาทถ้าไล่เต็มซะร้อยบาทได้เป็นเงินลาวแสนแสนปลายห่วยถ้าบ้านเฮานี่ก็ทงนี่ก็คือเว้าได้นี่ถ้าขับซื้อลายแบบเขาสิส่งละอยู่พุ่นเนาะแบบซื้อลายยังแบบเอาไปขายตามหาเนาะไปส่งตามหาเนาะ
เขาเบอร์เข้าไปเนี่ยอืม
มีเบอร์บ่เออ
เบอร์โทรติดต่อ
บ่แม่นสิกินขาใหญ่กูกะลักกะโล
มี อะไรบ่บ่ได้มัน
รถใหญ่รถไปส่งเลย
รถรถใหญ่รถหยังเดี๋ยวมาหาเฮาไป
อ๋อเขาส่งจดหมายมาก็ได้
ห่วย ถ้าลาวมันเปิด TikTok ไลฟ์เฮาก็นั่งขายอยู่เรือนเฮาเองเปิดตะกร้าไว้เฮามีแต่ถ้าจัดส่งแม่นบ่ล่ะอันนี้มันบ่ได้คืออยู่เมืองไทย
เอาหาเนี่ยบ่ได้สั่ง YouTube ให้ตัว
ฮะ
ไอ้ตอบ
เฮาเอ้า
อืม
เอ้า
กันบ่เป็นกล้องใส่แล้วเป็นหน้านี้
บา
สบายดีพี่น้องเด้อสบายดีสบายดี เอฟ ซี เบิดทุกผู้ทุกคนเนาะ
ซื้อแม่แม่จักสองอันไปไว้กิน
มื้อนี้ว่าน้อมสิได้เดินทางกลับเด้อเด้อทุกคนเนาะมาซื้อของแล้วนี่เด้อ
ไปใส่บาตร
ขนม
เอาแต่สองอันหรือบ่บ่บ่
อืมเป็นบ้าเตรียมเครื่องพี่น้องเตรียมเครื่อง
เตรียมที่ไหน
เตรียมเครื่องเตรียมของนี่แหละจังมานั่งแย่งอยู่จะมีอีหยังอีหยังแหน่ นี่กระเป๋ากระเป๋ามีในสละนี่อืม
สละ
จะไหนอ่ะ
ได้ของนะทุกคน
นั่นแย่ง เอาเขาไม่เอาเขาไม่เสื้อตัวไรเขาเอามาใส่
ตัวนี้ของผากของ เอฟ ซี ไอ้น้อยเนาะทุกคนนี่ ของหวานต่างๆเนาะนี่ของเมไซปาน ก็ของไอ้น้อยเนาะนี่ นี่ของวานอม แล้วก็สิเก็บใส่การเบิดเนาะบัดนี้ใส่กระเป๋าใหญ่เนาะทุกคน ขนมขนมที่ซื้อสิไปขายนี่ก็เก็บใส่กระเป๋าเบิดบัดนี้
บ่บ่พอปันกันบ่วะ
ฮะตัวนั้นใหญ่กว่าตัวละนี่
อืม
อืม
มันจะเก่า
ลงทุน เอารถเก๋งหุ่นไปซื้อโทงเอง
ได้มาอันหนึ่งหวัง
ห่วยนางวิทย์กับ
บอกว่าเอาอัน
สี่สี่สิบบาทเขาได้เด้อออกไปนอกนะ
อะไรทุ่งก็ใส่บ่ได้โอ้ย เอาหนังตู้เก่า ดอกเอาเงินไม่พันกูได้เอามา
ที่พูดอย่าโนละเองนะ อย่าโนละคอยเคยให้เจ้าเท่าไร
โอ้ยจะหายเด้อว่าเอา
เบอร์
เจ๊กบนี่แหละคันสิเฮาเติมกันนี่โทรหาเจ๊กบบอกผมสั่งของอันนี้อันนี้อันนี้ส่งตามที่อยู่นี่นี่เขาก็ส่งมาให้
น่าจะเบอร์ไลน์เนาะเบอร์
ไม่เบอร์โทรศัพท์นี่แหละ เบอร์ร้านเขา
แข่งแข่งส่งสองต่อ
มันต้องมีเพจนะ มันมีตู้มันมีคนดูแลอีกอยู่หน้าคอม
เอามาของสิ่ง
น่าจะมีเพจ หรือว่าลาซาด้าเนาะ เขาลงน่าจะลงแบบใน TikTok Shop
น่าจะมีลองเข้าไปดู ลองเข้าไป มันเฟซบุ๊กดูชื่อเนี่ยขนม
ตัวไรหนักตัวไรเบาเอามาก่อนเอาตัวหนักลงก่อน
อ๋อน่าจะมีเพจ
เจ๊กบนี่ขนมส่งบางบอนลองเข้าไปดู นี่เด้เฟซบุ๊กนี่เจ๊กบขนมส่งบางบอนเห็นไหม
เขาบอกเฟซบุ๊กอยู่
เออนั่นแหละ
น่าจะเป็นเพจ
เข้าชื่อเนี่ยแล้วก็ทักเข้าไปหาบอกสั่งของนี่ราคาเท่าไหร่ บวกค่าส่ง
เออพับใส่กระเป๋าตัวติดเสือนี่
ตัวนี้สิใช่ ตัวนี้ของยีรำ
มันบ่เอา
เอาไห้เนาะ
มันบ่เอา
ว่าเอาไห้
เอาเอาหยาผม
ว่าเอาก็ไห้
แค่เนี้ยเอาบ่
อืม
มันสีใส่ เดี๋ยวแบบนี้
อืมใส่
บริภาคแล้วก็
โอ้ยรับปากยังกับเบิ่งคนหิวเลยเด้อนี่ รับปากเขาไปเบิดคิดถึงผิวนะ
นี่เนาะทุกคน
เอายังมาใหม่
มีอะไรมีเบอร์มีเพจเนาะ
โอ้
โอ้คักคักคักได้สร้างกับบ้านและบ้านนี่ถ้าเป็น
เอายางมาลำ
ยางใช่
เอายางมาเบิ่งลูก
บ่ได้ซีมซ้ำนี่
สิมา
แกซีมไหม แกซีม ซีมรสชาติ
เออน้ำจ้ะ
ป้าโทรศัพท์สิปิ้นนิดเนี่ย
นี่เนาะทุกคน
ปิ้นนิดกันเด้อ
เอาลงมา
ตัวนี้ของไอ้น้อยเอาใส่นี่
กูได้นะกูได้บา
ใส่กัน บ่มีหยังแตกบ่มีหยังเหี่ยติ
จะเครื่องแล้ววะเนาะ
มีแต่เครื่อง
นี่แนวแตกนะ
ใส่ได้อยู่
ไม่ใช่ไหนหนู
มันบ่ล้มตีคันบ่แก
ลมลมดำมาเปิดนี่ให้มันทับจับนี่ก่อน
แพงแพงไหม อู้ โอ้ย
หาลูก
อันนี้
บ่ซื้อเอาที่ขันยา ซื้อ
เอาสิเอา บาทหนึ่ง เอา ฉี่เลย
เต็มเต็มบัดนี้เนาะทุกคน
อ่ะ กันจ้า
ใครเลย อัดบ่ดีเด้
พวกขนมน่ะคือใส่ตัวถุงแดงนั่นแหละกันหิวเอา มัน เขาสิทับของของเขาสิทับกัน
นี่เนาะ
ของเจ้าก็มี
ดี เพิ่นตู้แต่ก่อนใช้วิทยุเลยมันเบิดสมัยเพิ่นก็อยากได้ตู้
ของข่อยก็มี
ตัวนี้มีกรอบ
มีแต่
ตัวนี้กำไรดีเลยคันไปขาย ละร้อย ร้อยหนึ่ง
เนื้อกลัวคือหัวสุด
อันละร้อยอะไรจะอันบ่แม่
สิบสิบ
ไปใช้
ได้สิบอัน
อันสิบพันก็ได้กำไรอยู่มั้ย
อันเช้ายังขายได้นี่มันบ่มีแถวบ้านนาเอาไปเปิดหน้าร้านอยู่แคมป์คลองเนาะไปไปต่างขายนะ
จักสิหนาอีหยังครับบ่
มันบ่ได้มีใดอยู่บ้าน มีกรอบ
แซ่บอยู่บ่
แซ่บเลย
แซ่บอยู่หาบ่ทออยู่ของอุบล
นะสู่ของอุบลเพิ่นบ่ได้
เออเอาอุบลหามันมีอันไหนเด้มันมีมะม่วงอัน
มันเส้นใหญ่กว่านี้
เขาเขาใส่มะม่วงน้ำเขาก็ซื้อมาใส่
หิมพานต์หั่นนี่
แตกบ่จัก
โคราชโคราชเขาส่งออกจากโคราชอยู่อุบลมา โคราชนั่นดังเลยมีกอง
มีกรอบนะ
เขาจะจอดหมองคือ
แต่ว่าถือกี่ดีนี่มันเป็นช้างขนมอันนี้โดเขาขายส่ง
เรื่อย ขี่ได้ก็ขึ้น
เนาะ สอนช่องอยู่คุณ
ปลาป้ายยังนี่
ได้ทองมาเบิดเนาะขี่
ปลาหวาน
ปลาวาน
ขี่ได้
เพื่ออะไรเมื่ออากินมัดเป็นแพ็คพวก
ไปซื้อไม่มีของไปซื้อจ้ะ เอาอีกว่าปลาหมึกนะ
บ่พอแล้ว
เอาอยู่ใช้
ตลาดไทย
พอแล้ว พอแล้ว
อ้อมโลกประเทศไทยเนี่ย
เนี่ย
ใกล้เลย ไม่ใช่อยู่ชลบุรีเลย
เป๋าพอดีใหญ่เลยตัวนี้กระเป๋าเครื่อง ตัวนี้
พอดีอ่ะแน่
หอม
ยังซุ่มอยู่เนาะ
หมักบ้าน
หิวเอ้าอ่ะ
ยังซุ่มหมักบอกหมักบานหมู่นะ
หิวเอ้าหิวใช้ถุงตัวนั้น
Bluetooth connected.
นี่ได้ซุ่มสีหิว นี่ได้หิวก็ได้
อัพเด้อตัวนี้เด้เด้เด้นี่ ขนมใส่นี่ก็ได้
อืมขนมใช้ถุงเรา
อืมขนมข่อยใส่ถุงดำ
ปิดเลย
ข่อยสิหิ้วเอากับนี่ตัวนี้พายเอาไหนข่อยพายเอาไหน
ออกไปเก็บเอามาให้คอยเบิ่งเบิ่งฮะ
เก็บยัง
ของอยู่นอกฮะ
เก็บมายังอ่ะยัดใส่ถุงเดียวกันน่ะสองอันตื่นอยู่ว่าอีแม่ อืม
นอนอยู่ เอ้า เฮ้ยนอนบ่เมื่อบ่ ฮะ แม่นอน ไปทุกคน เดี๋ยวเครื่องสิกลับบ้านแล้วเนาะทุกคนสิเอาขึ้นรถนะ ไปเจอกันคลิปต่อไปเนาะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวหนอมนำเด้อทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจเนาะ กะพ้อกันเนาะคลิปเมื่อวานเมื่อยังกันเนาะทุกคน นี่คือเสื้อผ้าเนาะโอ้เต็มเลยเพียบทุกคนกับไหลมักลายมันเนาะ จะได้ ไปเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายนะพี่น้อง <laughs> หอนได้เนาะทุกคนอากาศ สิเอาขึ้นรถเนาะ สิไปอาบน้ำก่อนเนาะบัดนี้ทุกคน เก็บภาพบรรยากาศเล็กๆน้อยๆเนาะ อย่าลืมฝากติดตามบ่าวหนอมแหน่เด้อทุกคน ไปเจอกันเนาะคลิปต่อไปเนาะทุกคน